บทที่ 1886 ดาราสาวบางคนถึงกับเงินมาผ้าหลุดขายร่างกายเพื่อเงิน แต่กู่ชิวอี้เป็นข้อยกเว้น เงินไม่มีความหมายในทางปฏิบัติสำหรับเธอจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เธอได้พบกับเย่เฉินอีกครั้ง เธอได้วางแผนที่จะถอนตัวจากวงการบันเทิงแล้ว เธอต้องการออกจากวงการบันเทิงก่อน หลังจากที่เย่เฉินจัดการกับปัญหาการสมรสในปัจจุบันเสร็จสิ้น จากนั้นเธอก็แต่งงานกับเย่เฉินโดยตรงและมุ่งความสนใจไปช่วยเหลือสามีและรอเลี้ยงลูกของเธออยู่ที่บ้าน เธอเคยคิดไว้แล้วว่าเมื่อทัวร์คอนเสิร์ตมาถึงเวทีสุดท้าย เธอจะประกาศลาวงการจากเวทีคอนเสิร์ตเลย และจะอยู่ห่างจากรายการเพลงภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ทั้งหมด ดังนั้นชนิดของความร่วมมือที่ซูจื้อหยูได้กล่าวไว้ เธอจึงไม่สนใจมากขึ้น ดังนั้นเธอจึงพูดอย่างตรงไปตรงมา ฉันต้องขอโทษนะจือหยูฉันไม่มีแผนที่จะหาสปอนเซอร์สำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ และอีกอย่างได้มีการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องสำหรับการโปรโมทคอนเสิร์ตแล้ว และอีกทั้งบางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็เริ่มมีการโปรโมทเช่นกัน ในเวลานี้มันสายเกินไปที่จะเซ็นสัญญาและสายเกินไปที่จะแก้ไขสื่อส่งเสริมการขายที่เตรียมไว้แล้ว ซูจื้อหยูรีบพูด พี่ชิวอี้เรื่องนี้เราไม่กังวลแม้ว่าเราจะขึ้นรถบัสเพียงครึ่งทาง ตราบใดที่คุณพยักหน้าตกลงเราสามารถรับได้ ด้วยเหตุนี้เธอจึงขยิบตาให้ซูจื้อเฟยอย่างรวดเร็ว ซูจื้อเฟยที่อยู่ข้างๆพูดอย่างเร่งรีบคือว่าคุณชิวอี้ครับจริงๆแล้วที่ผมต้องการมีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตของคุณ เหตุผลหลักก็คือเราต้องการทำบุญครับเช่นการส่งเสริมสวัสดิการสาธารณะในวงกว้าง ตราบใดที่คุณพยักหน้าผมก็สามารถช่วยการกุศลแต่ละคอนเสิร์ตได้ ค่าอุปถัมภ์10 ล้านหยวนต่อหนึ่งทัวร์เมื่อถึงเวลานั้นเงินหลายล้านหยวนทั้งหมดจะนำไปบริจาคเพื่อการกุศลในนามของคุณชิวอี้ วัตถุประสงค์ของเงินจำนวนนี้จะอุทิศให้กับการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยและคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กกำพร้า อะไรประมาณนี้คุณคิดว่ายังไงครับ กู่ชิวอี้ลังเลใจทันที เมื่อเธอได้ยินเรื่องนี้ ปรากฏว่าสองพี่น้องทำการบ้านมาดี สามารถยิงฟรีคิกลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมประตูใจของกู่ชิวอี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้เต็มๆในขั้นต้นของกู่ชิวอี้เธอตัดสินใจที่จะปฏิเสธโดยตรงแต่เธอนึกไม่ถึงว่าซูจื้อเฟยจะขอความร่วมมือกับตัวเองในทางด้านการกุศล นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมการกุศลที่มุ่งเป้าไปที่เด็กกำพร้าโดยเฉพาะ ในเวลานี้ด้วยคำพูดนั้นได้สัมผัสส่วนที่นุ่มนวลที่สุดในหัวใจของเธอ ในตอนแรกหลังจากที่ได้พบกับเย่เฉินอีกครั้งและได้เรียนรู้ว่าเย่เฉินได้อาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาเป็น10 ปี เธอรู้สึกลำบากใจเสมอกับช่วงวัยเด็กและช่วงวัยรุ่นที่ยากลำบากของเย่เฉิน ถ้าคนเหล่านั้นสามารถเติบโตขึ้นเป็นคนดีและเข้าสู่สังคมได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ต้องทนทุกข์เพราะชีวิตแบบนั้นก็ทำให้คนมีวินัยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเหรียญมีสองด้านเสมอทั้งด้านบวกและด้านลบหากคนเหล่านั้นสามารถอยู่ทางด้านบวกได้ก็ดีไป แต่ในความเป็นจริงหากต้องทนทุกข์ทรมานในวัยเด็กมากเกินไป อาจเป็นประสบการณ์ที่เก็บกดยากที่ใครจะปล่อยมือได้เมื่อพวกเขาเข้าสู่สังคมมีโอกาสสูงที่จะเกิดปัญหาในวงกว้างเฉกเช่นเดียวกับเด็กคนใดที่เติบโตมาจากครอบครัวที่มีปัญหา ถึงแม้จะมีพ่อแม่ถ้ามีแต่เรื่องราวลบๆเกิดขึ้นในครอบครัวนั้น ยากมากที่เด็กคนนั้นจะเป็นคนดี ท้ายที่สุดวัยเด็กเป็นช่วงเวลาของความไร้เดียงสาและต้องการความอบอุ่น และมันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคน หากคุณมีวัยเด็กที่ดีแม้ว่าคุณจะนึกถึงมันตอนที่คุณอายุ 70 หรือ 80 คุณก็ยังทำให้คนอื่นมีความสุขได้ แต่ถ้าหากคุณมีวัยเด็กที่แย่ก็กลัวว่าคุณจะถูกปกคลุมไปด้วยเงาดำอันทรงพลังไปตลอดชีวิตของคุณ ไม่สามารถคลี่คลายตัวเองจากมันได้ เพราะเธอรักเย่เฉินเธอจึงรักเด็กกำพร้าคนอื่นๆด้วย เพราะพวกเขามีประสบการณ์คล้ายกับเย่เฉิน ในเวลานี้เธอรู้สึกละอายในใจและแอบคิดในใจไม่ได้ว่า ฉันมันโง่ ที่จริงฉันน่าจะคิดจะทำอะไรให้เด็กกำพร้าตั้งนานแล้ว ทำไมต้องให้คนอื่นมาจุดประกาย เมื่อคิดได้เช่นนี้เธอก็กล่าวว่า ถ้าในกรณีนี้ฉันก็ตกลงเพราะเป็นการทำบุญแต่หากใช้เงินบริษัทเครื่องสำอางของคุณในนามของฉัน ยังไงฉันก็ไม่กล้ารับมันอยู่ดี เอาแบบนี้ดีกว่า เรามาทำสิ่งนี้ด้วยกันทุกทัวร์คอนเสิร์ตบริษัทเครื่องสำอางของคุณบริจาค10 ล้านและฉันเองก็บริจาค10 ล้านด้วย บทที่ 1887 เมื่อได้ยินคำสัญญาของกู่ชิวอี้ ซูจื้อเฟยก็มีความสุขในทันที ทันใดนั้นเขามองไปที่ซูจื้อหยูผู้เป็นน้องสาวใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความชื่นชม ในขณะนี้ซูจื้อเฟยชื่นชมน้องสาวตัวเองอย่างสุดซึ้ง เขารู้ว่าแม้ว่าน้องสาวของเขาจะอายุน้อยกว่าเขา 2-3 ปี แต่สมองของเธอนั้นฉลาดกว่าตัวเขามาก ในนามของการกุศลการเกลี้ยกล่อมให้กู่ชิวอี้ยอมรับความร่วมมือในครั้งนี้ เป็นวิธีที่ซูจื้อหยูค้นพบมานานแล้ว ซูจื้อหยูได้วิเคราะห์กู่ชิวอี้เธอไม่ได้ขาดเงินมันไม่ง่ายเลยที่ผู้ชายธรรมดาจะสร้างความประทับใจให้เธอได้ อย่าพูดถึงการไล่ตามจีบเธอแม้ว่าคุณจะต้องการร่วมมือกับเธอ มันก็ยากพอๆที่จะไปถึงท้องฟ้า ดังนั้นซูจื้อหยูรู้สึกว่าถ้าต้องการสร้างความประทับใจให้กู่ชิวอี้ เธอต้องหาทางอื่น เธอคิดว่ากู่ชิวอี้เคยมีคู่หมั้นที่พ่อแม่ของเธอจัดการให้ และชีวิตและความตายของคู่หมั้นนั้นไม่ทราบ เธอรู้สึกว่าเธอสามารถสร้างความประทับใจให้กู่ชิวอี้ได้โดยการทำการกุศลเพื่อเด็กกำพร้า ท้ายที่สุดแล้วสำหรับคู่หมั้นที่หายตัวไปตอนเด็กหลายปี มีความเป็นไปได้มากหากเอาเรื่องการกุศลให้กับเด็กกำพร้ามาเป็นประเด็น ดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่ากู่ชิวอี้จะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ตามที่คาดการไว้ ดังนั้นซูจื้อเฟยจึงรู้สึกตื่นเต้นมากและกล่าวว่า คุณกู่ในกรณีนี้รอให้เซ็นสัญญาในปีหน้าก่อนแล้วผมจะจัดการชำระเงินให้โดยตรง กู่ชิวอี้พยักหน้าและกล่าวว่า เนื่องจากการบริจาคแต่ละครั้งมีมูลค่า 10 ล้านคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้ต้นสังกัดของฉัน ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเราจะบริจาค 10 ล้านให้กับองค์กรการกุศลในท้องถิ่นนั้นๆแค่นั้นเองฉันไม่รู้ว่าคุณติดขัดตรงไหนไหม แน่นอนซูจื้อเฟยไม่มีความคิดเห็นแม้แต่น้อย และพูดโดยไม่ลังเลว่า ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เพียงทำตามวิธีที่คุณกู่พูดได้เลย กู่ชิวอี้ สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกของเธอหลังปีใหม่นี้ คือจินหลิง และเป็นที่ที่เย่เฉินอาศัยอยู่มาหลายปีในใจของเธอลึกซึ้งกับจินหลิงมาก เธอหวังที่จะบริจาคเงินจำนวนหนึ่งให้กับการกุศลของจินหลิงก่อน ในเวลานั้นเงินก้อนนี้จะสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงและขยายสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เย่เฉินเติบโตมา ที่จีนมีคนในประเทศมากกว่า 1,000 ล้านคนหากบริจาคเงิน 20 ล้านโดยตรงให้กับองค์กรการกุศล เงินอาจจะไม่สามารถถึงมือของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในจินหลิงโดยตรง ซูจื้อเฟยไม่รู้ความคิดของกู่ชิวอี้ อย่างไรก็ตามเขาให้ความสนใจกับเธออย่างใกล้ชิด ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกของเธอ หลังจากปีใหม่ได้รับเลือกที่จินหลิงเป็นอันดับแรกของปี อย่างไรก็ตามเนื่องจากการเตือนก่อนหน้านี้ของน้องสาวตัวเอง เขาจึงแกล้งทำเป็นสงสัยและถามว่า ยังไงก็เถอะคุณกู่ผมไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกของคุณในปีหน้านี้คือที่ไหน กู่ชิวอี้กล่าวทันทีว่า คอนเสิร์ตครั้งแรกอยู่ที่จินหลิง ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ซูจื้อเฟยพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม จินหลิงอยู่ไม่ไกลและสามารถบินได้ภายใน 2 ชั่วโมงเนื่องจากเราได้บรรลุความร่วมมือแล้ว ผมจะไปที่จินหลิงเพื่อสนับสนุนคุณนะครับ และยังไงก็ตามผมสัญญาเป็นการส่วนตัวกับคุณแล้ว ผมจะบริจาคให้องค์กรการกุศลในจินหลิง บทที่ 1888 กู่ชิวอี้ ยิ้มเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นฉันขอขอบคุณนายล่วงหน้าสำหรับเด็กกำพร้าในจินหลิง ซูจื้อเฟยโบกมืออย่างรวดเร็ว คุณกู่สุภาพเกินไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องทำอยู่แล้วครับ ปกติผมชอบทำบุญประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะถวายปัจจัยให้กับทางวัด ทีนี้ผมแค่เปลี่ยนวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นการอุปถัมภ์เด็กกำพร้าในจินหลิง กูชิวอี้ยิ้มด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วพูดว่า คุณซูเนื่องจากความร่วมมือได้รับการตัดสินใจแล้ว ให้คุณรอความคืบหน้าที่แท้จริงทางเอกสารนะคะ ตอนนี้ฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำฉันต้องเคลียร์งานบริษัทของฉันก่อน ทันทีที่ซูจื้อหยูได้ยินเรื่องนี้ นางก็รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและพูดด้วยรอยยิ้มว่า พี่ชิวอี้หากเป็นเช่นนั้นเราจะไม่รบกวนคุณแล้ว กูชิวอี้พยักหน้าเบาๆและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้คนไปส่งนะ หลังจากพูดจบเธอก็ทักทายคนใช้ที่บ้านและพูดว่า ป้าเฉินโปรดช่วยหนูส่งแขกด้วย สาวใช้วัยกลางคนเดินเข้ามาทันทีและพูดด้วยความเคารพเชิญท่านทั้งสองคนทางนี้ค่ะ ซูจื้อเฟยรู้สึกลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยังยืนขึ้นและพูดกับกูชิวอี้และบอกลากู่ย่านหง หลินว่านชิว คุณชิวอี้ ลุงกู่ ป้าหลินผมไปก่อนนะครับ กู่ย่านหง พยักหน้าและพูดอย่างไม่ใส่ใจ ค่อยๆเดินละ หลินว่านชิว ยิ้มและพูดอย่างสุภาพ ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสองคงจะไม่ได้เดินไปส่งค่อยๆเดินนะ ซูจื้อหยูรีบพูด คุณป้าหลินขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้าเมื่อมีเวลาจะขออนุญาตมาเยี่ยมคุณทั้งสองอีกครั้งนะคะ หลินว่านชิวกล่าวอย่างสุภาพ ถ้าเธอมีเวลาไปที่คฤหาสน์หลังในนะ ด้วยการทักทายง่ายๆไม่กี่ครั้งคนรับใช้ของครอบครัวก็ส่งพี่น้องของตระกูลซูออกไป หลังจากที่ทั้งสองออกไปกู่ย่านหงก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและพึมพำ ฉันมักจะรู้สึกว่าเด็กสองคนนี้มันแปลกๆชอบกลพิลึกนะ หลินว่านชิวพยักหน้าและพูดว่า ฉันก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มันดูไม่เป็นธรรมชาติเลย หลินว่านชิวพูดอีกครั้งว่า มันอาจจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของพวกเขาในญี่ปุ่นที่เพิ่งผ่านมาหรือเปล่า เหตุการณ์ค่อนข้างน่ากลัวมากว่ากันว่าหากบุคคลลึกลับไม่ช่วยชีวิตพวกเขา ทั้งสองคนอาจตายไปแล้วในญี่ปุ่น กู่ย่านหง พยักหน้าและพูดด้วยอารมณ์ เฮ้ฉันได้ยินมาว่าซูโชเตาก็ไปญี่ปุ่นด้วย ทำไมมันถึงไม่ตายในญี่ปุ่นวะ หลินว่านชิวถามอย่างจริงจัง คุณอย่าพูดเรื่องไร้สาระตอนนี้ซูโชเตาเป็นเจ้าพ่อของตระกูลซู เราไม่สามารถจ่ายกับเขาได้จริงๆ หากเรื่องไร้สาระเช่นนี้ไปถึงหูของเขา อย่าสร้างปัญหาให้ตัวเอง กู่ย่านหง กัดฟันและพูดว่า ไอ้แก่นั่นแม่งตามที่ฉันพูดให้หลานชายฟังไอ้แก่คนนี้ทำตัวน่ารังเกียจที่สุด ย้อนกลับไปครั้งที่พี่ใหญ่ฉางอิงมีโอกาสฆ่าเขาได้โดยตรง แต่ในที่สุดก็ปล่อยเขาไปแล้วโฉมหน้าของไอ้วายร้ายหน้าตัวเมียนั้น มันก็กลับมาล้างแค้นจนได้ น่ารังเกียจจริงๆ หลินว่านชิวตบหลังเขาและปลอบ คุณไม่ต้องกังวลกับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะหายจากอาการป่วยหนักแล้ว แต่ครอบครัวของเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตระกูลซู สำหรับความเกลียดชังนี้ต้องรอหลังจากที่เฉินเอ๋อกลับมาที่เยนชิงในอนาคตถึงเวลานั้นพวกคุณทั้งสองค่อยร่วมมือกัน กู่ย่านฮงพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและพูดอย่างจริงจัง คุณพูดถูก วันหนึ่งเฉินเอ๋อจะต้องกลับมาที่เยนชิงและแต่งงานกับลูกสาวของเรา จากนั้นก็สืบทอดตระกูลเย่ทั้งหมด ในเวลานั้นฉันสามารถมองเห็นความวิบัติล่วงหน้าของตระกูลซู แล้วพวกมันจะเสียใจ กู่ชิวอี้ที่อยู่ข้างๆเขินอายไม่มากก็น้อยและกระซิบโอ้พ่อ พี่เย่เฉินยังไม่ได้หย่ากับภรรยาเลย อย่าลืมว่าพวกเขายังแต่งงานและอยู่ด้วยกันในตอนนี้ กู่ย่านฮงโบกมือและพูดอย่างหนักแน่น นู่นนั่นไม่ต้องกังวลเฉินเอ๋อจะแต่งงานกับเธอแน่ภายใน3 ปี กู่ชิวอี้ไอเล็กน้อยและถามด้วยความประหลาดใจ พ่อ ค่ะ พ่อแน่ใจได้อย่างไร กู่ย่านฮงมองไปที่ลูกสาวและพูดอย่างเคร่งขรึม บุคลิกภาพของเฉินเอ๋อและรูปแบบพฤติกรรมของเขาเหมือนกับพ่อเขามากเกินไป จากนี้ต่อไปเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น ฉันแน่ใจว่าเฉินเอ๋อจะทำตามคำพูดของพ่อแม่สำหรับข้อตกลงก่อนตาย ไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องแต่งงานกับเธอแน่นอน บทที่ 1889 สองพี่น้องตระกูลซูกำลังเดินทางกลับซูจื้อเฟยขับรถและซูจื้ออยู่นั่งในผู้โดยสาร จะเห็นได้ว่าซูจื้อเฟยอารมณ์ดีและมีความสุขรอยยิ้มจากหูถึงหูตลอดทาง เมื่อเห็นสิ่งนี้ซูจื้ออยู่ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ และพูดว่าพี่ชายฉันทำสิ่งนี้เพื่อคุณพี่ต้องช่วยฉันเรื่องการตามหาผู้มีพระคุณ ซูจื้อเฟยโพล่งออกมาโดยไม่ลังเล จื้ออยู่วางใจได้พี่ชายคนนี้จะต้องทุ่มสุดตัวต่อให้เธอตาบอดพี่ก็จะช่วยหาผู้มีพระคุณให้พบ ซูจื้ออยู่พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ช่างมีมโนธรรมเชียวนะ ในเวลานี้ซูจื้อเฟยปดถอนหายใจไม่ได้อีกครั้ง เฮ้ มีวิดีโอวงจรปิดมากเกินไปและมีเพียงเราสองคนที่ได้เคยเห็นหน้าผู้มีพระคุณเท่านั้น ฉันไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้จริงๆ ไม่รู้สิยังไงก็ต้องลองมาดูกันว่าเราจะพบผู้มีพระคุณปีไหน ซูจื้อหยูกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลพี่ชายฉันสามารถค้นพบวิธีดำเนินการทางลัดแล้ว ซึ่งจะช่วยให้เราไม่ต้องเหนื่อยมาก ซูจื้อเฟยรีบถาม วิธีการทางลัดอะไรบอกพี่มาเร็วๆ ซูจื้อหยูอธิบายว่า แม้ว่าเราสองคนเท่านั้นที่ได้เห็นใบหน้าของผู้มีพระคุณ และเนื่องจากคนอื่นไม่สามารถช่วยเราค้นหาจากเนื้อหาวิดีโอได้โดยตรง แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถช่วยเราคัดกรองได้อย่างง่ายๆ เบื้องต้นเลยฉันขอให้พนักงานของตระกูลซูทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อช่วยคัดกรองผู้โดยสารดังนี้ผู้หญิงทุกคน เด็ก คนแก่ ผู้ชายทั้งหมดรวมไปถึงคนผิวขาว คนผิวดำ และคนผิวน้ำตาลตัดออกให้เหลือผู้โดยสารชายที่มีผิวสีเหลือง เมื่อเราตีวงแคบเข้ามาแล้วให้ตัดผู้โดยสารชายที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปออกจากนั้นให้โฟกัสนักเดินทางที่มีอายุประมาณ 18-28 ปี จากนั้นขอให้พวกเขาแคปหน้าจอตัดภาพถ่ายด้านหน้าของนักเดินทางชายหนุ่มที่มีสิทธิ์เข้าเกณฑ์ทั้งหมดในวิดีโอ ในกรณีนี้เราสองคนไม่ต้องไปจ้องดูวิดีโอตลอดเวลา คนหลายร้อยคนนี้จะคัดบุคคลที่เข้าข่ายมาให้เราดู ให้พวกเขาช่วยเราคัดกรองนักเดินทางที่มีสิทธิ์และถ่ายภาพหน้าจอด้านหน้าของเขา เราเพียงแค่มองหาชายผู้สง่างามจากภาพถ่ายที่ชัดเจนทั้งหมดจากภาพหน้าจอ เมื่อซูจื้อเฟยได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดอย่างตื่นเต้นว่า โอ้ว้าว Amazing เธอสุดยอดเลยจื้อหยู สมองของเธอหมุนเร็วมากตามที่เธอบอกเราไม่ต้องจ้องที่วิดีโอเราแค่รอให้คนอื่นดูวิดีโอแทน ตัดภาพออกแล้วมองหาคนที่ดูเหมือนผู้มีพระคุณ ใช่ ซูจื้อหยูพยักหน้าและกล่าวว่า หากเราพบว่านักเดินทางในภาพหน้าจอดูเหมือนผู้มีพระคุณจริงๆ เราจะติดตามวิดีโอกล้องวงจรปิดเส้นทางนั้น เมื่อวิดีโอของรูปภาพนั้นถูกส่งมาหาเราโดยตรงแล้ว ในกรณีนี้เราสามารถตัดสินใจร่วมกันว่าบุคคลในวิดีโอนี้เป็นผู้มีพระคุณหรือไม่ ถ้ามั่นใจเช่นนั้นแล้วเราสามารถติดตามวิดีโอในขณะนั้นเพื่อค้นหาเส้นทางทั้งหมดของเขาที่สนามบิน และเราสามารถตัดสินได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าเขาขึ้นเที่ยวบินใด และออกจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศใด เมืองไหนและหลังจากนั้นเราสามารถไปที่เมืองนั้นโดยตรงเพื่อค้นหาผู้มีพระคุณของฉัน เย้เย้ ซูจื้อเฟย ยกนิ้วให้ซูจื้อหยูและพูดด้วยความจริงใจว่า สุดยอด ฉันเชื่อว่าด้วยวิธีนี้เราจะสามารถค้นหาร่องรอยของผู้มีพระคุณได้ภายใน 2-3 วัน ในขณะนี้เย่เฉินซึ่งอยู่ไกลในจินหลิงไม่สามารถทราบได้เลยว่าซูจื้อหยูใกล้จะพบตัวเองอีกก้าวหนึ่งแล้ว หลังจากที่เขาและพ่อตารวบรวมของขวัญที่บรรดาแขกมอบให้ ตามแผนเดิมพวกเขาขับรถไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณใกล้เคียงเพื่อซื้อสินค้าสำหรับปีใหม่ เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึง ผู้คนจำนวนมากจึงออกมาซื้อของมีผู้คนและรถยนต์พลุกพล่านมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง หลังจากที่วนหาที่จอดรถกว่าครึ่งชั่วโมง และในที่สุดก็มีที่จอดรถ หลังจากที่ทั้งสองจอดรถพวกเขาก็เข้ามาที่ห้างสรรพสินค้าและพบว่ามีผู้คนมากเบียดเสียดยัดเยียดในห้างสรรพสินค้า และทั้งห้างสรรพสินค้าอยู่ในสภาพที่แน่นขนาดเกินไป บทที่ 1890 ที่แย่ไปกว่านั้นเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนกำลังจะมาถึง พนักงานหลายคนได้ลาล่วงหน้าติดต่อวันหยุดกลับบ้านแล้ว แต่ปริมาณผู้คนในห้างสรรพสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากปกติเนื่องจากจำนวนพนักงานน้อยกว่าปกติ ดังนั้นการบริการจึงสวนทางกันพนักงานน้อยลูกค้าเยอะจึงทำให้การทำงานในห้างสรรพสินค้ามีปัญหาการขาดแคลนพนักงาน เช่นพนักงานขายพนักงานทำความสะอาดและแคชเชียร์ขาดแคลนแม้แต่พนักงานที่รับผิดชอบในการชั่งน้ำหนักสินค้าก็ยังไม่เพียงพอ คุณต้องรอเข้าแถวอย่างน้อยเป็น10 นาทีเพื่อซื้อของ เมื่อเห็นผู้คนมากมายอยู่ข้างใน เซียวฉางควรรู้สึกหงุดหงิดมากและพูดว่า เฮ้พ่อว่าเราควรน่าจะออกมาแต่เช้ากว่านี้นะ ป่านนี้คงจะได้นอนดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้ว คงไม่เสียเวลามายืนปวดขาแบบนี้ ใช่ครับ เย่เฉินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่า จริงๆแล้วผมอยากมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่แม่ได้รับบาดเจ็บก่อน เซียวฉางควรยิ่งหงุดหงิดขึ้นกว่าเดิมเมื่อได้ยินสิ่งนี้ อย่าพูดถึงผู้หญิงตัวเหม็นคนนี้ ตัวสร้างปัญหาทั้งวัน เมื่อพูดอย่างนั้นเซียวฉางควรอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ นายบอกพ่อว่าเธอได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างตลอดทั้งวัน แล้วทำไมเธอไม่ทำผิดกฎหมายบ้างละ ทำไมเธอไม่บังเอิญไปแตะสายไฟฟ้าแรงสูงของกฎหมายบ้างนะ แล้วปล่อยเธอติดคุกยาวๆเยี่ยมไปเลย เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะเป็นใบ้และพูดด้วยรอยยิ้มว่า พ่อครับถ้าซูหลันได้ยินไม่รู้ว่าเธอควรจะเศร้าขนาดไหน เซียวฉางควรรีบพูดว่า นี่พ่อแค่คุยกับนายอย่าบอกเธอสิ เย่เฉินพยักหน้า ผมรู้ไม่ต้องห่วง เซียวฉางควรถอนหายใจและกล่าวว่า เฮ้อย่าพูดถึงเธอเลยรีบไปซื้ออาหารสดสำหรับอาหารมื้อค่ำวันส่งท้ายปีเก่ากัน เย่เฉินกล่าวว่า สิ่งแรกเริ่มด้วยพื้นที่ผักสิ่งแรกที่เข้าห้างสรรพสินค้าต้องซื้อผัก เพราะถ้าคุณไม่ใส่ใจกับสิ่งนี้ก่อน มันจะเป็นของเหลือเดนของคนอื่น จะเป็นของที่เหลือหยิบโดยคนอื่นและไม่สด ระหว่างที่คุยกันทั้งสองก็เดินมาถึงพื้นที่ผักสด แม้ว่าพื้นที่ผักจะมีขนาดใหญ่แต่ชั้นวางก็จัดวางอย่างแน่นหนา และทางเดินที่อยู่ตรงกลางค่อนข้างแคบ ซึ่งทำให้คนเบียดเสียดกันขึ้นได้ง่าย เย่เฉินและเซียวฉางควรกำลังผลักรถเข็นสินค้าเข้าไปข้างใน และทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินคนตะโกน คุณหญิงแก่กำมะลอตาบอดหรือไงฮะ คุณไม่เห็นฉันถูพื้นอยู่หรือไงเฮะ ทำไมคุณไม่หลบไปละ ในเวลานี้ทั้งสองได้ยินเสียงที่คุ้นเคยอีกครั้ง และมีเสียงหญิงชราคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมและไม่พอใจ กุ้ยเฟิง ทำไมเธอถึงมาถูพื้นอยู่ใต้เท้าของฉันอยู่เสมอเฮะ ที่อื่นถมไถไปทำไมต้องมาถูพื้นใกล้ฉัน ฉันก็เผลอเหยียบสิ เป็นนางเซียวที่พูด ในเวลานี้เธอสวมเสื้อกั๊กสีเขียวสำหรับพนักงานห้างสรรพสินค้า โดยถือถุงพลาสติกแบบเบรกพอยต์ม้วนหนึ่งซึ่งใช้สำหรับซื้อของชำโดยเฉพาะ และข้างหน้าเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวใหญ่รวมๆกันแล้ว 3-5 คนทุกคนสวมเสื้อกั๊กสีเขียวด้วย ผู้หญิงคนนี้คือจางกุ้ยเฟิง ในขณะนี้จางกุ้ยเฟิงกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเธอพร้อมกับไม้ถูพื้น และจงใจเอาไม้ถูพื้นถูเท้าของเธอ นางเซียวกระโดดไปกระโดดมาเกือบโดนเธอล้มหลายครั้ง แต่เธอทำได้เพียงคว้าขอบหิ้งชั้นวางของแล้วอ้อนวอนอย่างขมขื่น กุ้ยเฟิงความผิดพลาดมากมายก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉัน ได้โปรดดูอายุของฉันด้วย อย่ามาถือสาฉันเลย จางกุ้ยเฟิงจ้องมาที่เธอและพูดอย่างดูถูกตอนนี้มาร้องขอความเมตตาเหรอ ก่อนหน้านี้คุณเคยหยิ่งทะนงมาก่อนไม่ใช่หรือ อีกอย่างยังมากล้าด่าฉันจนเสียหมา ตอนนี้เป็นไงหมดยังพิษสง นางเฒ่าเซียวไม่กล้าพูดเมื่อถูกตะโกนใส่ จางกุ้ยเฟิงยังคงเยาะเย้ยและพูดว่า ฉันคิดว่าคุณเป็นคุณหญิงเซียวที่ขี่รถหรูและอาศัยอยู่ในวิลล่าเดี่ยว ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าสิ่งเก่าๆแก่ๆอย่างคุณจะเป็นแค่ลาตัวหนึ่งเท่านั้น เมื่อวานเธอดูถูกฉันมากขนาดไหนจำได้ไหม วันนี้อ้าวฉิบหาย คุณหญิงเหี้ยอะไรมาเป็นพนักงานถูพื้นกับฉัน